ยุงเยอะจังเลย งั้นมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเราดูไหมคะ น้ำตะไคร้หอมไล่ยุง โอ้ยยุงเยอะจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมจริงๆเลยนู่นน่ะ
เราหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราดีไหมคะ
คันๆจังวะ ยุงมันหลายวะมึงนี่ ไหน งั้นมาลองใช้น้ำตะไคร้หอมไล่ยุงของเราดูไหมคะ งั้นมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเราดูไหมคะ น้ำตะไคร้หอมไล่ยุง
มันดีไงนะไปมาลองไหมจะเข้านะเออนั่นละไป มันอะไรไหนรีบเลยไหม
น้ำตะไคร้หอมไล่ยุงไหมคะ ลองดูนะคะทุกคน
มาลองมือในแต่เขานะโอ้สีน้ำ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยยุงเยอะจังเลย งั้นมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเราดูไหมคะ
มันดียังไงหรอ
ทำจากสมุนไพรธรรมชาติปราศจากสารเคมีไม่ระคายเคืองผิว แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื่นด้วยค่ะ อืม ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ สบาย เย็นด้วยค่ะ หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ ดีจริง
สวัสดีค่ะ กลุ่มเกินไปหัวหน้านะคะ เนื่องจากประเทศไทยมีการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกเป็นจำนวนมาก พวกเราจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของคนในชุมชน เพื่อลดการใช้สารเคมีให้กับคนในชุมชน พวกเราจึงนำตะไคร้หอม มาทำน้ำยาตะไคร้หอมไล่ยุง ให้กับชุมชนได้ใช้ และทำให้คนในชุมชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ